จิตใจเบิกบานในงานวันหมั้น อัญเชิญพระคริสต์เสด็จลงมา ทรงเป็นประธานงานมงคลนี้ สุขสวัสดีให้คู่หมั้นนี้ พระเยซูโปรดประทานให้งานวันหมั้นสำเร็จโดยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์จะยาวหรือสั้น พระเยซูโปรดผูกพันงานหมั้นวันนี้ รักนี้นิรันดร์ อาเมน
ความรัก ทำคุณให้ ไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ยินดี เมื่อผิดพลั้งไป ร่วมแรงร่วมใจ รักกันและกัน รักทนได้ทุกอย่าง ความรักนั้นทนได้ทุกอย่าง ความรักคือการอภัยความรักคือการให้กันมีหวังเสมอ อภัยได้ทุกที รักทนได้ทุกอย่าง ความรักนั้นทนได้ทุกอย่าง ไม่เชื่อในส่วนดี ให้กันเสมอไป ต้องมุ่งมั่น อยู่เคียงข้างกันเสมอไป ทนได้ทุกอย่าง ความรักนั้นทนได้ทุกอย่าง ความรักคือการอภัยความรักคือการให้กันมีหวังเสมอ อภัยได้ทุกที รักทนได้ทุกอย่าง ความรักนั้นทนได้ทุกอย่าง ไม่เชื่อในส่วนดี ให้กันเสมอไป ต้องมุ่งมั่น อยู่เคียงข้างกันเสมอไป ต้องมุ่งมั่น อยู่เคียงข้างกันเสมอไป
ที่ว่าผู้นำประชุมบอกว่า เรากินอาหารโต๊ะใหญ่ ใช่แล้วครับอิ่มจริงๆเลยครับ อันดับแรกก็คือคำเทศนาของ อาจารย์เอสรานั้น เทศนากินใจแล้วก็เป็นพระพรที่ชัดเจนมากๆหายาก นะครับแล้วอันที่สองก็คือ ละวีตัวเล็กๆเปรียบเหมือน ทูตสวรรค์องค์น้อยมาร้องเพลงที่ไพเราะ มันก็เป็นความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ แล้วก็อันดับสามก็คือ เวลานี้ยิ่งใหญ่มากครับยิ่งกว่า วันที่รัฐบาลไทยจะกู้เงิน2 จุดอะไรล้านน่ะ2 ล้านล้านอะไรนั่นน่ะ ขนาดให้ผมนับไม่ถูก ที่ว่ายิ่งใหญ่ก็คือว่า พิธี ของคู่บ่าวสาวพูดต่อไปเลย คือพิธีของคุณเจมและคุณแครอนเนี่ย ได้กระทำต่อหน้า องค์พระผู้เป็นเจ้ายิ่งใหญ่ไหมครับ การทำพิธีต่างๆก็ทำต่อมนุษย์ อาจจะทำกับต่อหน้าเจ้าเมืองใช่ไหม หรือว่าต่อหน้ารัฐมนตรี ใหญ่ใช่ไหมแต่นี่ใหญ่กว่า พระเจ้าเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกจักรวาล และเป็นผู้สร้างมนุษย์ เพราะฉะนั้นโดยฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว เราต้อง ยอมรับว่าซาบซึ้งที่สุด ครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้ผ่านพิธีนี้ บางคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาไม่รู้เขาไม่ได้ไม่เข้าใจ แต่ว่าพี่น้อง คุณเจมส์แครอนเนี่ยเป็นผู้รับใช้ ของพระเจ้าแล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นนะ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งสองฝ่ายรักพระเจ้าทั้งหมด เพราะฉะนั้น ไอ้นี่คืออาหารที่ผมก็อิ่มจนพูดไม่ออกความจริงอยากให้คนอื่นมาพูดแทน แต่ว่าจัดให้ผมแล้วจะทำยังไงดีเอาละครับพระคำของพระเจ้าที่ พระเจ้าได้ ตรัสไว้อยากจะอ่านมาให้พี่น้องได้ยินสัก สองข้อนะไม่อยากให้เสียเวลามาก ในปฐมกาลบทที่1ข้อ26ถึง27ขอเชิญคุณเกษมกว้าง เดี๋ยวเสียงหมดไม่ใช่อะไร ปฐมกาลบทที่1ข้อ26ถึง27และข้อ28ด้วยก็ได้1ปฐมกาลบทที่1ข้อ26ถึง28นะครับ
ปฐมกาลบทที่1ข้อ26ถึง28และพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศและฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไปและสัตว์ต่างๆที่เลื้อยคลานบนแผ่นดินพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่มนุษย์ตรัสแก่เขาว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มแผ่นดินจงมีอำนาจเหนือแผ่นดินจงครอบครองฝูงปลาในทะเลและฝูงนกในอากาศกับบรรดาสัตว์ที่เคลื่อนไหวบนแผ่นดิน
แล้วก็อีกตอนหนึ่งครับ ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่2ข้อ18
ปฐมกาลบทที่2ข้อ18พระเจ้าตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น
และอีกนิดหนึ่งเพราะว่าไหนๆก็ เป็นเรื่องสำคัญ ดูในปัญญาจารย์บทที่4ข้อ9ถึง12มันเกี่ยวพันกันหมดนะ
ปัญญาจารย์บทที่4ข้อ9ถึง12สองคนดีกว่าคนเดียวเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียวเมื่อเขาล้มลงและไม่มีผู้อื่นพยุงเขาให้ลุกขึ้น
เอาละได้แล้ว เห็นไหมครับ พระเจ้าละเอียดละออแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก พระเจ้า สร้างมนุษย์ ไม่อยากให้มนุษย์อยู่คนเดียวแต่สร้างให้เป็นชายแล้วก็เป็นหญิง ทำยังไงต่อแล้วก็ยังบอกว่า ถ้ามนุษย์ผู้ชายอยู่คนเดียวมันไม่เหมาะ แล้วก็ชักซี่โครงออกมาสร้างเป็นผู้หญิง อย่าลืมนะคุณแครอนก็คือซี่โครงของคุณเจมส์ นะ แล้วก็แน่ ขอพี่น้องพิจารณาพระคำของพระเจ้า ด้วยตัวเองก็ได้แล้วจะได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสองคน ได้รักกันแล้วก็ตัดสินใจ เป็นคู่พระพร และในวันนี้ก็เราทั้งหลายมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมในพิธีอันนี้ซึ่งได้ กระทำต่อพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอให้พระพรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จะเทลงมาเหนือชีวิต ครอบครัวของ คุณเจมส์และคุณแครอนตลอดจนพระสัญญาที่ จะสำเร็จในชีวิตของเขาคือ ลูกหลานตลอด 1,000 ชั่วอายุคนของเขา ก็จะไม่ขาดพระพร จึงขอขอบคุณพระเจ้าอย่างยิ่งในพิธีนี้ และ ขอพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกคนในที่ประชุมเช่นเดียวกัน จึงอธิษฐานขอบคุณและฝากเวลาต่อไปนี้ ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอเชิญนั่งครับ เวลานี้ผมจะขอเชิญคุณเกษม และคุณสมจิตพลชัยยะมายืนข้างหน้าครับ และขอเชิญ คุณคันชิต แล้วก็ คุณยะลา มาข้างหน้าด้วย แล้วก็ขอเชิญคุณเจมส์และแครอนด้วยครับ เพื่อพี่น้องจะได้เห็นชัดๆ <laughs> เอาละครับ ผมจะขอ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมขอถามคุณเกษมและคุณสมจิตพลชัยยะซึ่งเป็นบิดามารดา ของคุณเจมส์หรือนายพีรดลพลชัยยะ ว่า ท่านยินดีที่จะอนุญาตให้บุตรชายของท่านเข้าสู่ พิธีมั่นหมายกับนางสาวธัญพรจินตภากร และมีโครงการที่จะเข้าสู่พิธีสมรสในอนาคต ข้างหน้านี้ทั้งสองท่าน ตอบนะว่า ท่านยินดีหรือไม่
ยินดีครับ
พี่น้องได้ยินไหมครับยินดี บิดามารดาของฝ่ายชายยืนยันต่อพี่น้องว่ายินดีครับ ชัดเจนจริงๆ ทีนี้อยากจะถาม บิดามารดาของฝ่าย เจ้าสาว <laughs> จึงถามว่าคุณคันชิตและคุณยลาจินทภากรซึ่งเป็นบิดามารดา ของนางสาวธัญพร หรือแครอนเนี่ย ท่านยินดีที่จะอนุญาตให้บุตรหญิงของท่านเข้าสู่พิธีมั่นหมายกับ นายพีรดลพลชัยยะหรือคุณเจมส์ และมีโครงการที่จะ เข้าสู่พิธีสมรสในอนาคต อันใกล้นี้ ทั้งสองท่านตอบเถอะว่ายินดีหรือไม่
ข้าพเจ้ายินดี
เอเมน ได้ยินไหมครับ <laughs> อย่างนั้นถึงเวลาถึงจะถามเจ้าบ่าวแล้วครับ คุณเจมส์ <laughs> ต่อหน้าบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน คุณพีรดลพลชัยยะท่านจะมอบอะไรให้เป็นเครื่องหมายในพิธีมั่นให้แก่นางสาวธัญพรจินตภากรคุณเจมส์ตอบครับ ครับ ทีนี้จะถาม นางสาวธัญพรจินตภากร ท่านยินดีรับมั่นหรือไม่ ได้ยินไหมครับ
ให้ได้รับรัก
ของมั่น ใน วันนี้ ที่ฝ่ายชายนำมาให้นั้นเพื่อแสดงถึงความรักที่ฝ่ายชายมอบให้คือนายพิรดลพลชยะมีต่อฝ่ายหญิง คือนางสาวธัญพรจินตภากร ขอให้ ฝ่ายหญิงรับไว้แล้วก็ ของมั่นนี้ จะรักษาความรักความสัตย์ซื่อและความบริสุทธิ์ไว้ จนถึงวันสมรสที่จะมาถึงในวันข้างหน้า ฝ่ายชาย สวมแหวนให้ฝ่ายหญิง ดูดีๆครับ เอเม ตอนนี้ผมในฐานะผู้นำในการทำพิธีนี้ ขอประกาศ การเป็นคู่หมั้นระหว่างนายพีรดลพลชยะกับนางสาว ธัญพรจินตภากร ขอให้ทั้งสองมีความรักความสัตย์ซื่อและดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ ต่อกันและกันและต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าจนถึงวันหนึ่งที่ท่านทั้งสอง จะเข้าสู่พิธีสมรสกันในอนาคต ข้างหน้านี้ ขอพระเจ้าผูกพันท่านทั้งสองไว้ด้วยความรัก และปกป้องทั้งสองให้พ้นจากการทดลองและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ดังนั้นเวลานี้จะขอเชิญท่าน ศาสตราจารย์ ดร.เอสราโมทนาพระคุณ นะครับที่จะมาอธิษฐานเผื่อ คู่มั่นทั้งสองขอเชิญครับ
ให้เราสงบใจแล้วก็ร่วมใจกันในการทูลขอพระพรสำหรับพระเจ้าจากพระเจ้า พระบิดาในเช้านี้เราทั้งหลายชื่นชมยินดีที่อนุชนที่รักพระองค์เจ้าติดตามพระองค์อย่างคงเส้นคงวาทั้งสอง ได้ตัดสินใจที่จะผูกพันกันเป็นคู่มั่น และในเวลาอีกเพียงไม่กี่เดือนข้างหน้าทั้งสองจะเข้าสู่พิธีวิวาห์เพื่อจะเริ่มต้นครอบครัวใหม่ พระบิดาเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดอำนวยพรให้ช่วงเวลาหลายเดือนที่อยู่ข้างหน้านี้จะเป็นเวลาที่ทั้งสองได้รู้จักกันและกันมากมากขึ้น รู้จักไม่เพียงแต่ทั้งสองเท่านั้นแต่กับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายด้วย ยิ่งกว่านั้นขอพระองค์เจ้าจะทรงโปรดอำนวยพรให้พวกเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปเมื่อพวกเขาเริ่มต้นชีวิตคู่ ขอพระองค์ทรงโปรดประทานที่ปรึกษาที่ดีจากผู้นำในคริสตจักร เพื่อที่ปรึกษาเหล่านี้ที่มีประสบการณ์มาก่อน ประสบการณ์ของพวกเขาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องทั้งสองคนนี้ด้วย พระบิดาเจ้าขอพระองค์เจ้าจะทรงโปรดจัดเตรียมสิ่งต่างๆที่จำเป็นเพื่อจะมีอย่างพรั่งพร้อมสำหรับพิธีแต่งงานและชีวิตคู่ของทั้งสองที่จะเริ่มต้นต่อไปหลังจากนั้น ข้าพระองค์อธิษฐานขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของพวกเขา ปกป้องพิทักษ์รักษาพวกเขาจากการ พบกับการทดลองต่างๆ และอวยพรให้ชีวิตของทั้งสองนั้นจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆอื่นๆในคริสตจักรต่อไป เช้านี้เราทั้งหลายจึงร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอสำหรับพี่น้องทั้งสองคนนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า